สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆครับ ที่เห็นตรงหน้าผมคือ ถังน้ำนะครับ แต่ผมจะ เปลี่ยนจากถังน้ำเป็น กระปุกออมสินครับ นี่ ผมเชื่อว่าหลายๆคน คงคงเริ่มเก็บไปตั้งนานแล้วฮะ แต่สำหรับคนที่ยัง ยังไม่เริ่มเก็บเริ่มทำนะครับ มาทำพร้อมกับผมได้เลยครับ ผมเริ่มวันที่หนึ่ง เดือนเก้า สองพันยี่สิบ เพิ่งเริ่มครับ วันนี้วันที่สอง วันที่สองผมหยอดไปเรียบร้อยละ ผมจะหยอดจนเต็มนะครับ หยอดจนเต็มแล้วก็ พอเต็ม เราค่อยมาแกะ ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ ครับ เริ่มวันที่หนึ่งเดือนเก้า แต่คงอีกนานนะครับ กว่าจะเต็ม ครับ ยังไงก็รอดูตอนที่มันเต็มนะครับ เรามานับพร้อมกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ ครับผม สวัสดีครับ